จักรภพเพ็ญแขซึ่งครั้งหนึ่งบอกว่า รัฐนาวาที่ชื่อประเทศไทยกำลังแล่นฝ่ามรสุม และ หินโสโครก ผมบอกว่าจักรภพ แพทองธารชินวัตรนี่แหละคือหินโสโครกของประเทศนี้เป็นภัยของประเทศนี้ไม่ใช่ความมั่นคงปลอดภัยไม่ใช่กัปตันเรือแต่เป็นอับเฉาถ่วงเรือเรือจะล่มเรือจะจมเพราะอีอับเฉาแท่งนี้เพราะอีหินโสโครกก้อนนี้ จริงไม่จริง ท่านผู้ชม พูดจากใจมาสิ พิมพ์จากใจมาสิ ถ้าคุณมีความหวังกับประเทศเพราะมีอุ๊งอิ๊งเป็นนายกมีภูมิธรรมรักษาการนายกคุณพิมพ์มาเลย7แต่ถ้าคุณโคตรจะสิ้นหวังเลยประเทศกระจอกชิบหายประเทศไม่ได้พัฒนาอะไรเลยพิมพ์0เลือกเอาจะพิมพ์7หรือจะพิมพ์0พิมพ์กันเข้ามาให้เห็นเป็นที่ประจักษ์หน่อยเถอะ พูดจนปากจะฉีกถึงติ่งหูแล้ว ยังไม่เจอคุณสมบัติใดที่เป็นความหวังให้แก่ประชาชนในประเทศได้เลยจากแพทองธารและแพภูมิธรรม